สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจังยามฟ้ามืดฝนพลำน้องยังจำคำพี่ได้ดี จะรักแต่น้องไม่เป็นคู่ครองกับน้องคนนี้สัญญาออกจากปากพี่จะรักน้องนี้ตลอดไป รอคอยเวลาพี่บ่าวบอกว่าจะมาขอน้องจะจัดขันหมากเงินทองมาขอน้องตามประเพณี คอยแล้วคอยแล้ววันนี้ต่อเช้าก็ไม่เห็นมี ข้าวคราวเงียบให้เป็นปีให้บอกมาทีว่าพี่เปลี่ยนใจ อย่าปล่อยให้ตาไม่รักไม่ว่าอย่าทำพันนี้หัวใจดวงน้อยดวงนี้บอบช้ำชีวิตพี่ปล่อยให้รอ คอยแล้วเงียบหายพี่บ่าวรู้ไหมละพี่คนดี ที่ลังอย่าทำพันนี้เจ็บปวดทุกทีที่หัวใจ สายฝนโรยราอยากให้ลมพาผ่าใจของพี่ฟ้าหลังฝนเปลี่ยนสีหัวใจน้องนี้เคยมีความหวัง น้องนั่งครวญคิดถึงชีวิตเรื่องราวความหลัง ตัดใจไม่ได้สักครั้งเพราะใจน้องยัง คิดถึงแต่พี่ อย่าปล่อยให้เธอไม่รักไม่ว่าอย่าทำพันนี้ หัวใจดวงน้อยดวงนี้บอบช้ำชีวิตพี่ปล่อยให้รอ คอยแล้วเงียบหายพี่บ่าวรู้ไหมละพี่คนดี ที่ลังอย่าทำพันนี้เจ็บปวดทุกทีที่หัวใจ สายฝนโรยรายอยากให้ลมพาผ่าใจของพี่ฟ้าหลังฝนเปลี่ยนสีหัวใจน้องนี้เคยมีความหวัง น้องนั่งครวญคิดถึงชีวิตเรื่องราวความหลัง ตัดใจไม่ได้สักครั้งเพราะใจน้องยังคิดถึงแต่พี่ สวัสดีครับแนะนำการเกาเพลงฟ้าหลังฝนนะครับผม สำหรับเพลงนี้จะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด C minor นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแปลงคอร์ดเล่นง่ายนะครับ เล่นในกลุ่มของคอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด G นะครับผม D minor คอร์ด E นะครับ เล่นกลับไปกลับมานะครับ อันนี้จะเป็นคอร์ด intro นะครับผม ดีดลง ดีดเบสสายที่ 5 นะครับผมลง 3 2 3 1 3 2 3 แล้วก็เปลี่ยนนะครับผม เบส 3 2 3 1 3 2 3 เบส 3 2 3 1 3 2 3 เบส 3 2 3 1 3 2 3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  อันนี้จะเป็นคอร์ด intro นะครับผม สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมตรงนี้นะครับผมโปรยปลาย 3 2 3 แล้วก็ลงมาคอร์ด G พี่บ่าวรู้ไหม3 2 3 3 2 3 เบส3 2 3 เบสนะครับผมวิธีการเกาง่ายๆนะครับ สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง ตรงนี้นะครับผมเล่นสายฝนโปรยปลายให้ดีดสายที่ 5 สายเบสนะครับจับคอร์ด A minor นะครับผม เบส3 2 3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  1 3 2 3 เบส3 2 3 เบส3 2 3 เบสประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีการเกานะครับแล้วก็วิธีการตีคอร์ดนะครับจะเป็นเริ่มตรงนี้นะครับผม รอคอยเวลาพี่บ่าวบอกว่าจะมาขอน้อง ตรงนี้จะเป็นครึ่งห้องนะครับผม จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง จังหวะที่จะมาใช้เล่นในเพลงนี้นะครับก็ มีจังหวะครึ่งห้องกับเต็มห้องนะครับถ้าเป็นจังหวะครึ่งห้องก็จะเป็นลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงนะครับแล้วก็จะมีเต็มห้องด้วยนะครับเต็มห้องก็จะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 สำหรับการเล่นก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงลองฝึกเล่นดูนะฮะ พอไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองฝึกช้าๆดูนะครับผมอาจจะไม่ละเอียดนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเล่นประมาณเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับผม ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม